เอาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นการย้ายโอ่งสองพ่อลูก วุ้นเคยเห็นเขาบอกว่ากลัวมันแตก แต่ว่าบ้านวุ้นย้ายอ้อมบ้านแล้วไม่แตก เอาจริงๆนะคะ ยิ่งเรากลัวมันยิ่งแตก เราต้องทำให้มันแตกก็แตกไปเลย <laughs> ไหวบอ
นั่นดากมัน
เอาละค่ะ สองพ่อลูก เบรกเบรกเบรก
อันนี้ อ๋อ มันกิ่งไปทางนี้ กิ่งทางนี้
ฮะ
เอาได อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวเด้อ ยังบ่ได้ ยังบ่ได้ ตรงบ่ เดี๋ยวของเราเบิ่งก่อนนะ มันตรงบ่ แล้วก็เบิ่งนำว่าก๊อกมันอยู่ซื่อใด
นี่ แล้วก๊อกมันหมุนไปน่ะ
ยังบ่ได้ ต้องเอาออกไปอีกหน่อยนึงอ่ะ
นี่นะพอดี
ไม่เนอะ เอาลงอ่ะ เอาลง เอาลง
เขาว่าตัวเองต้องถอยไปอีกนิดนึง มันสิอยู่ซื่อใดเอา เออ ขยับไป
ดากฮอน
เอาออกไปอีกหน่อยนึงพอดี
โอ้ย
ดากฮอนนี่มันมา
อุ้ย มันก็สิเปิดหน้าต่างได้หรือ
บ่ได้เปิดจักเทื่อ
บ่ได้เปิดอยู่ เฮาก็ฉุกเฉินเนาะ
ขาด
น้ำมันลงนี่ นี่คือหม่องกลางแล้ว
เออ แล้วคนย่างล่วงได้บ่นั่น
แม่อย่าเถียงวิศวกร
ล่วงได้ ล่วงข้างบน
เอา
ไม่ที่บ้านไม่ย่างทางโค้งเนี่ย
เอาหน้าต่างมันต้องมีมือเปิดแน่ละเนาะ
บ่เปิดดอก มีตายมือ
แล้วบัดนี้ก๊อกอยู่ซื่อใดบัดนี้ก๊อก
นี่เด็ก
เอาไปเปิดร้านยา
เอาแน่กิ่งไป
กิ่งไปไหน
หมุนไปหน่อยนึง นี่
เฮ้ย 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 แตก <laughs> แล้ว แล้ว แล้ว
ยังไง
มันสิกิ่งไปตามกำแพงแล้วเนาะ มันสิอีหยังล่ะ อ่ะ โยกไปก่อน โยก โยก มารอลุ้นโอ่งกัน โอ่งจะแตกไหม
อ่ะ ลงเลย หนึ่ง สอง
เฮ้ย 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 ตีระวัง
ดึงไว้ ดึงไว้ก่อน
ดึงไว้ เอ้ย ดึง
ดึงไว้สิ ดึง ดึงลง
เอาแล้วสองพ่อลูก
จะไป
เอาแล้วสองพ่อลูก
เออ
กลับมานิดนึง หมุนมาพี้นิดนึง แม่นบ่ หมุนมานี่ เบิ่งฮังรินแหน่ติล่ะ คันวางลงแล้วมันฮังรินตรงท่อบ่ โอ้ ตรงโอ่งบ่
ลง
บรรเลงบัดนี้ เอา ได้บ่ อีกหน่อยนึงแบบใด ไปทางใด
ลงมา เออ ลงมา
<laughs> พอดีว่าติ
พอดีเป๊ะ
ตัวเด็กเลย ให้แกรู้
เดี๋ยวทดสอบ
บ่เป๊ะดอก บ่เป๊ะ บ่เป๊ะ <laughs> มาทดสอบ เอาก๊อกน้ำใส่ฮังริน
การคำนวณที่เฉียบขาด
บ่เป๊ะแต่ปะแห้ง พู้นฮังรินพี่น้อง บ่เป๊ะดอกสิตก เออ เป๊ะอยู่นิดนึง
เปียกน้ำ ไปเบิ่งเก้าอี้ราชา
เอาเบิ่งวิธีการมันสิเหี่ยใส่เขา มันบ่ไหลดอกซ้ำนั่น
เอาสายยางหินไปเบีย
ใส่ มั่ว
ไหลมาแล้ว
เอาไหลแล้วพี่น้องเบิ่ง <laughs> เฮ็ดมายาย เอาอันนั้นดันเอา
บ่เนี่ย อันนี้มันออกหูสว่าน
บ่ บ่แม่นดอก
น้ำแห้งไปพุ่นดีๆ
บ่ พอกระเทิน เอาให้มันทั่วละดีแล้ว ไอ้นี่คือ
เอาหม่องนี้ดีแล้วของ
เอา เขาผิดอีกอะตานี่ เอา บ่เป็นหยังดอก ดันเอา เจ้าของเอาตีนยันกำแพงบ่ะ เอาหลังใส่โอ่ง <laughs> แผนไม่ผ่านนะคะ น้ำไม่โดน ดัน เออ ดันดากใส่กำแพง เอาอีกละ ยายอีกแล้วพี่น้อง เตาแก๊ส เตาแก๊ส <laughs> เตาเขียง เขียงเตาแก๊ส
เอาดากดัน ดากดัน ดันยัง
นี่ก็เป็นบรรยากาศของครอบครัวสายมันนะคะ ยามว่างนะคะ หาแนวเฮ็ดพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ตีบ่ได้ไปแล่นดิน
เดี๋ยวเว้ย น้ำมันก็เลยหน่อย
เอาเลยบ่ นี่แล้วๆ หน่อยนอนย่อยเบิ่งนั่นนั่น ปวกกินเขียงเบิด สิเก็บทิ้งเบิดอยู่
กันน้ำมันแห้งมันก็สิไปฮอดพุ่นเดี๋ยวพ่อผมเบิ่งห้อย
อ่ะ ยังบ่แล้วพี่น้อง
อีกเอาไปอีก
บ้านอื่นเขาต้องจ้างสมัยก่อนนะคะ วุ้นจ้างเขานะคะ มีโอ่งอยู่3ใบนะคะ เขาคิดค่าย้าย600นะคะ แต่ตอนนี้วุ้นไม่เสียดาย วุ้นไม่ใช้แล้ว วุ้นรู้สูตรแล้ว แตกก็แตกทิ้งไปเลย แต่มันไม่แตกนะ <laughs>
เอา
อะไรบอก
อ๋อ
ลบเลย
เอา
มาหนึ่งสอง
มันเลี้ยวได้นะ มันเลี้ยว
วางเลย
โอ้ พอดีเข้าท่าน โปะชิ
อันนี้เกือบตาย
มาใกล้โพดผู้เดียววันนี้
แน่
เนาะน้ำหนามาแห้งเลยไปหุ่นนี่
ใส่
มาฉันมาดันที่
เออ เอาออกไปอีก
เอาหลังที่
บ่เลี้ยวอีกพี่น้องบ่เลี้ยวอีก
ก็ดันขึ้นปุ๊บดันมาสิได้ เอาหลังที่
ยังไม่ได้อีกนะคะ ตอนนี้เอาอีกรอบนึง
หนึ่งสอง
สองพ่อลูก
อีกหนึ่งสอง
นี่เป็นสูตรการใหญ่องค์ด้วยพี่น้อง
อีกหน่อยนึง
เอา
เอาหนึ่งสอง
ไป
ได้บ่
น้ำหนามาแห้งดิมันก็มาผุ่นยาก พี่น่ะ
เอามาดันทางนี้ดันขึ้นดันเลย เอาหนึ่งสอง
<laughs>
เอาหนึ่งสอง
มันบอก
ดีๆเลยแบบนี้
มีดา
เอาขึ้นเบิ่งเฮงใด
มาไกลโพด
ไก่แบบใด
เอ้ย
ไกลนี่ล่ะ
น้ำมันมาปุ๊บมันก็สิไปหุ่นน่ะ
น้ำหยดนี่มันลงตรงกลางนี่เนาะ
เออ
น้ำแห้งที่ตะเลิด
นี่มันสิมาหมดนี่
ต้องเอาขึ้นไหม
เอาเฮ็ดอีกบัดนี้ดันอีก ดันคือบางหันทางแนกพุ่นนะ
ล่มก่อน
<laughs> เอาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สองพ่อลูกใหญ่โอ่งเอา
ได้
เอาหันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้าไปไหน
หันหน้ามาดัน
หันหน้าไปดันซอยพ่อวะ <laughs> กิ้งกิ้ง โอ้ยเหี่ยวหยอด คนไทยเจียวหยอดแล้วพี่น้อง
กิ้งขึ้นมาก่อน
โอ้ยเมื่อยหรอคอยไปหัวอะไรจนเมื่อย
โอ้ยเจ็บดาก โอ้ย
ไปเลยไปเลย
มาดิบ่
หวังว่ารอบที่3น่าจะโอเคนะคะ ตอนนี้
มาจังไหนวะ
ดันไปก่อน
สิบ่
เอาอวยไปอวยปากไป เอาอวยปากกันมาขึ้น
เฮาจะหามันเตลิดถึงหยัง เฮาจะเอาสังกะสีมาอันนี้ก็ได้ดอก
นี่ละ พอดีเลยบัดนี้
อู้ เจ็บดัก <laughs> ดักกัน มาดูไปเที่ยว
ต้องเอาเขามาพี่อีก เอาเขามาติดอีก
สัวสิได้ท่าพี่น้อง โอ่งแตกพอดี ได้ไปเท้า เอาพี่น้อง เขาสิทดสอบอีกเด้อพี่น้อง
แม่ก็จ้างช่างมาพ่นน้ำ
สาดขึ้นหลังคาแล้วพี่น้อง อย่าคอย <laughs> ตีเหล็ก ตีเหล็กทดสอบ ทดสอบก่อนวางพี่น้อง เอาอีก
ไหลมาเสือบอกยังมาอยู่
เอามาแล้ว ได้ยินเสียงแล้วพี่น้อง เอาเบิ่งมาลุ้นกัน เอาโจกมาแล้ว
เออ ใหญ่
วิธีการกะนะคะ ไอ้นี่คือวิธีบ้านๆ นะคะ
เอาล้มเลย
เอารอบนี้รอบที่สามพี่น้อง
ไม่โปรท่าเดิมเลยในคลิป อีกแล้ว
เป๊ะ
เป๊ะบ่
เดี๋ยวบ่ได้
เป๊ะ นะ มาเบิ่งว่า
เจลงดัง
จังได๋
เนี่ยมันมาแฮงกันสิตัวเขา
ย่างเข้ามาผีอยู่ ปากมันเข้าไปข้างในบ่เป็นหยัง มันจังบ่กินพื้นที่
สรุปว่าได้แล้วนะคะ ได้ท่าแล้วนะคะ ตอนนี้
เอียงหน่อยนึงบ่เป็นหยัง ยามน้ำล้นเนี่ยมันล้นลงไปพุ่นพอดี
การคำนวณที่เฉียบขาด
สรุปนะคะ เรียบร้อยนะคะ สองพ่อลูกย้ายโอ่งนะคะ กว่ารถจะมาย้ายนะคะ แต่เราไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลย แตกก็แตก แต่มันไม่แตกสักที ย้ายอ้อมบ้านตั้งแต่นู่นนะคะ นู่น อ้อมมานี่ กลิ้งมากลิ้งมาจนมานี้ ก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ฝั่งรถหกล้อ อยู่ฝั่งข้างในตรงนู้น โอเคค่ะ คลิปนี้สองพ่อลูกก็ทำภารกิจสำเร็จนะคะ ไว้มาต่อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ